ตอนแรกอะมันเดินได้ ทีนี้ ตรงเนี้ยมันเหมือนมันโดนอะไรมาไม่รู้มันเป็นรูไง ไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นรูแล้วทีนี้หนู
อ๋อโดนเส้นประสาท
โอ้โดน
โดน
ใส่
ประสาท
กัดเส้นประสาท
ใส่ยาให้มันกินไงเอายาให้มันกินแล้วก็ทายาเนี่ยมันก็หายแล้วมันก็ เดินได้มาหลายวันแล้วสองวันที่เดินไม่ได้อยู่ๆก็เดินไม่ได้เออ
น่ารัก เออมันไม่ไม่ไม่ได้รักษาไง
ไอ้ทอง
อยู่ๆก็เดินไม่ได้อะ
น่าจะ โดนตรงนี้มันเป็นเส้นประสาท
โลด้วย โลบ้านเขา
มันรักษามันไม่ได้รักษา
เยอะแยะน่ะ
มันไม่ได้
อยู่ๆก็เดินไม่ได้เลยล่ะ
เส้นประสาท
ของเขาชื่อไอ้ส้มของเราชื่อไอ้ทอง
โดนไม่ได้เลยเจ็บ
มันโดนระบบเส้นประสาทเส้นประสาทอยู่ข้างไขสันหลังไง วันนี้วันนะวันเสาร์หมอเปิดหมอเปิดต้องพาไปหาหมอ
น่ารักเห็นไหม
โอ้ยตังเลยนะ
ทีนี้เราก็ไม่อยากเอา
เออเดินจะ
เจ๊
เราก็
พาไปจะพาไปหาหมอ
หางมันด้วยหางจะสวย
ตอนตอนที่เจอมามันก็โดนกัดมาแล้วเหรอมันเป็นแผลมาแล้วเหรอ
ตอนแรกก็หนูไม่ได้สังเกตนะมาสังเกตตอนที่ว่าอีกวันรุ่งขึ้นน่ะ ตรงมันจะเลียไง
อืม
นั่งไม่ได้จะปวดหลัง
เอา เอาปล่อยไปเถอะก็ไม่เป็นไร
ต้องยืน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเป็นแผลนี่ไงเป็นแผลเป็นรูแล้วมีหนองแล้วหนูก็ ใส่ยาให้มันกินยาก็หายแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยได้เดินเดินอย่างนี้เลยอ่ะ
โดนระบบประสาท
ออกมาข้างนอก นะอย่าไปหาหมอนะ
ถูกไม่ได้ถูกแล้วมันเหมือนมัน
เจ็บ
รู้เปล่า
โดนระบบประสาท
เจ็บไอ้ไก่ไม่รู้เขาคงเอามาปล่อยหรือยังไงไม่รู้อ่ะ ก็เลยสงสารมันก็เลยเอา เอามาเลี้ยง ได้อาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วตอนที่เจอมันมายังไงมันเดินมาเหรอ
มันอยู่แต่แถวข้างรถน่ะทีนี้หนูก็เลยว่าคงไม่มีเจ้าของน่ะตัวมันเลอะเทอะไง ก็เลยเอาจับมันเข้าบ้านแล้วก็เอามาเอามาเลี้ยง
โดนกัด ยืนได้ไหมอ่ะมันยืนได้ไหม
ไม่ได้เลย
อุ้มก็ลองจับไหม
ยืนไม่ได้ ยืนไม่ได้เลย ยืนไม่ได้เนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
เจ็บ เจ็บ
ตอนแรกก็เดินได้เดินไม่ได้มาสองวันแล้วเมื่อวานกับวันเนี้ย
ท้อง ท้อง
ตอนแรกก็เดินได้เอ๊ะมันไปทำไมมันเดินไม่ได้เดินไถ่ ลากไปเลย
ไป ไปไปไป
จริงๆแล้วแมวที่บ้านก็มีหลายตัวทีนี้ตัวนี้ก็เออสงสารมันก็เลยเอามาเลี้ยง นี่นี่ถ้าไม่เจอนะไปตายที่ไหนเป็นสภาพแบบนี้หนูก็ไม่รู้อะถ้าถ้าเกิดมันเป็นอาการอย่างเงี้ยนะ ไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้อะ เนี่ยมาอยู่กับหนูอาทิตย์จะเป็นอย่างเงี้ย
น่าจะโดนโดนกัดแล้วข้างหลังมันมันระบบประสาทไงมันอยู่ตรงนี้มันระบบประสาท ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้เปล่านะต้อง มันจะกลับมาเดินได้เปล่าไม่ไม่แน่ใจ
นี่เดินไถ่มากๆกลัวจะเป็นแผล
มีสี่เดียวอะ
แล้วเวลาเดินค่ะทัดเอาเหรอ
ก็ทัดไปอย่างเงี้ย
ถ่ายเอา
ข้าวก็ไม่กินต้องต้องป้อนป้อนอาหารเม็ด
ใช่
น้ำก็ใส่สลิงเขากินเขาก็กินได้นิดหน่อยแต่ตอนธรรมดาที่เอาเขามานั้นเขาก็กินได้ปกติ
ปวด หรื และนี่ก็คือสองคนพี่น้องนะคะที่นำน้องแมวนะคะ มาขอความช่วยเหลือจากแม่วา เพราะว่าท่านทั้งสองก็ไม่มีทุนนะคะ ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะพาน้องแมวได้ไปหาหมอนะคะ น้องแมวก็ทนเจ็บปวดอยู่หลายวัน หลังจากที่รับน้องแมวจาก ของสองแล้วแม่วาก็รีบพาน้องนะคะ ไปพบหมอที่คลินิก
แต่ตอนแรกเดินได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เขาบอกว่าเอ่อเพิ่งจะเดินไปได้ประมาณสองวันค่ะ มันมีรอยตรงโดนกัด
ช้ำตรงนี้ใช่ไหม
มันหมากัดใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
เพราะว่าถ้า
ไม่หมาก็แมวโต
ถ้าตำแหน่งแต่มันเจอด้านเดียวใช่ไหมครับสองด้าน
แต่ข้างหนูพลิกตรงหน้าท้องดูแล้วข้างในไม่เขียวนะหมอ
น่าจะเป็น ฝั่งฝั่งนี้ไม่เยอะครับจะมี
อืม น่าจะครบ
ถ้าถ้าตำแหน่งนี้ก็ได้หมดเหมือนกันครับ
ครบระวัง ประสาทเส้นประสาทใช่ไหมคะ
ต้องลอง ใช่ครับมีอักเสบ ต้องลองกดกด เดี๋ยวถ้าถ้าอุ้มแบบ แบบเด็กเนี่ยครับหันหน้าให้ผมนี่ครับ ผมดูขา อุ้มไว้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ยังรู้สึกอยู่ครับยังโอเคยังถีบได้
อืม ถีบได้แล้ว ถีบได้อยู่
นะครับเนี่ยครับเราเราดันไปจนสุดทุกด้านนะครับ เราลองแยงไปจนสุดด้านหลังเนี่ย ด้านหลังจะโอ้อันนี้ยืดด้านนี้ลึกอยู่ครับ
อืม
มันก็เลยคุมหมดทั้งแนวสันหลังเนี่ยครับด้านหน้านี่ประมาณ
อืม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 ไม่เจ็บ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 เออ
ด้านหน้าจะลึกหน่อย นะครับก็บางบางจุดที่ไม่ออกมามันจะมีเนื้อตายออกมานะครับ มีเศษเนื้อตายข้างในก็บางทีเราเราบีบมันออกไม่หมดเราต้องใช้ หลังจากใช้เบตาดีนเราก็ใช้หัวคอตตอนบัดเปล่าๆเข้าไป มันก็จะไปซับเอาพวกเนื้อตายออกมา คือหลักการก็แห้งสะอาดนะครับ ให้ให้ ให้อากาศ ก็ทำแบบนี้เช้าเย็นครับเดี๋ยวพอเป็นเนื้อสดก็โอเคแล้วเดี๋ยวลองกินยา อันนี้เดี๋ยวผมจับเองกินได้ปกตินะครับ
ได้ค่ะ
แล้วฉี่ฉี่นี่ฉี่ได้เองไหมครับ
ฉี่หนูไม่เห็นนะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอามาให้หนูเมื่อเช้าค่ะ
อืมยังเต่งอยู่เลยครับ
หมอบีบให้หนูหน่อย
ได้ครับ จะดิ้นนิดหนึ่ง
หมอบีบให้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองจับ
แสดงว่าไม่ได้ฉี่หลายวันแล้วเจ๊ปู
เออ มันมันเลยมันเลยไม่เดินไงนี่นี่ขาเขาเริ่มกระตุกเองเลยเห็นปะ
ใช่ถ้า
เมื่อเช้าจับนี่ไม่มีความรู้สึกเลยนี่เริ่มกระตุกเลยเนี่ยขา โอ้สาเหตุจากว่าฉี่นี่เอง
หมอเขารู้จังว่าไง
มันกินได้อ่ะ
กินได้แต่มันไม่ได้ระบายออกไง เขาก็ทำไม่เป็นเนาะคนที่เขาเห็นทีแรกอะ
แล้วมันเป็นแมวตัวผู้ด้วยแมวตัวผู้เนี่ยหันตรงไหนเจออะไรก็ฉี่
อืมฉี่ออกอีกอะแสดงว่าฉี่ไม่สุดเจปูดูที่ออกเต็มเลยไหม
อืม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 
โอ
โห้ย
พุ่งเลย
เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งครับน่าจะฉี่ทัน
อีกนิดนึง โอ้เก่งมากเลย แกรู้จังว่าไง
ฉี่เต็มท้องเลยมันถึงเด็กไม่เดินเนี่ย
โอ้นะพุ่งเลยนะเจปู โอ
โอ้ยลูกโอ้
้ ลูกแล้วลูกงงแล้ว
เออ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  โหยกี่วันเนี่ย
แสดงว่าตั้งแต่เจอมาแล้วมันฉี่ไม่ได้
โอ้โห ไหลเป็นน้ำโอ้โหดูดิ เออลูก โอ้
โอเคครับเรียบร้อย
ปวดฉี่
แม่วา ยืนดูคุณหมอนะคะทำการรักษาให้กับน้องแมวตัวนี้แล้ว รู้สึกสงสารนะคะสงสารน้องจับใจเลย ก็ไม่รู้ว่าต้องทนความเจ็บปวดแผลแล้วก็เจ็บปวดที่ไม่ได้ฉี่นะคะมาตั้งกี่วันแล้ว กว่าพี่ทั้งสองนะคะกว่าจะตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากแม่วา เพราะว่าเออเขาบอกว่า เขาเห็นนะคะเขาเห็นว่า เอ่อน้องเดินไม่ได้ คิดว่าถ้าได้รับการรักษาก็คงจะกลับมาเดินได้เขาจึงตัดสินใจนะคะมาขอความช่วยเหลือจากแม่วา แม่วาก็ ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายนะคะแม่วาก็ต้องมาขอความเมตตานะคะจาก เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เช่นกันนะคะ ก็ท่านใดนะคะท่านที่พอมีกำลังทรัพย์นะคะ แม่วาก็ขอความเมตตาให้กับน้องแมวตัวนี้ด้วยนะคะแม่วาก็ไม่รู้ว่า ภายภาคหน้านะคะน้องแมวตัวนี้จะเดินได้กลับมาเดินได้เหมือนปกติหรือเปล่า หรือถ้าน้องเดินไม่ได้ แม่วาก็จะ ไม่ทิ้งน้องนะคะจะต้องดูแลเขาไป ในเมื่อ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะช่วยเขาแม่วาก็จะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะไม่ว่าน้องจะ กลับมา เดินได้ หรือเดินไม่ได้เราก็จะ สู้กันไปนะคะ หลังจากที่แม่วาพาน้องไปพบกับคุณหมอแล้ว แม่วาก็พาน้องนะคะ เข้ามาอยู่รวมกับพวกพี่ๆในห้องข้างล่างนะคะ แม่วาก็ไม่สามารถที่จะแยกน้องไปไว้ตรงอื่นได้ เพราะว่าแม่วาก็ต้องดูแลอีกหลายชีวิตนะคะ ไหนจะน้องปีใหม่ป่วยติดเตียงอีก แล้วก็แมวเด็กๆอีกนะคะ เราก็ต้องดูแลใกล้ชิดกันทั้งนั้น ถ้าแยกกันไปคนละโซนละโซนนี่ลำบากแม่วานะคะ ลำบากในการดูแลมากๆเลย นี่นะคะ น้องก็จะเดินในลักษณะนี้นะคะ ได้แค่นี้ แม่วาก็จะต้องทำกายภาพขาให้น้องนะคะ ตอนนี้ขาเขาก็ยังพอมีความรู้สึกแต่น้องเขาไม่ยอมเหยียดขานะคะ แม่วาก็คอยบีบๆนวดๆให้เลือดนะคะ มันไหลเวียนไปเลี้ยงที่ขา ก็ต้องทำกายภาพไปตรงไหนคิดว่า เอ่อ เราทำแล้วพอมีหวังเราก็ทำไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าขาน้องจะกลับมาเดินได้หรือเปล่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของน้องแมวเองแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ช่วยเท่าที่เราทำได้ แต่ว่าส่วนที่ว่าจะกลับมาเดินได้ไม่ได้นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของน้องแมวเองว่าขาเขาจะมีเรี่ยวแรงนะคะ ในการยืนในการพยุงตัวหรือเปล่า แม่วาก็ขอภาวนานะคะ ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้อง ขอให้น้องกลับมาเดินได้ปกติ กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ เพราะว่าแผลตรงช่วงที่โดนหมากัดนะคะ มันเป็นช่วง หมอบอกว่าตรงกับเส้นประสาทนะคะ ไขสันหลังตรงเส้นประสาทพอดี เราก็ไม่รู้ว่าเส้นประสาทน้องเสียยังทำการได้อยู่หรือเปล่านะคะ เราก็ต้องลุ้นกันไปตอนนี้ก็ได้แต่รอปาฏิหาริย์ ขอให้มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับน้องนะคะ เดือนที่เก้านี้นะคะ คุณหมอก็ได้นัดน้องนะคะ ไปดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่วาก็ต้องขอความเมตตานะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดท่านพอมีกำลังทรัพย์นะคะ ได้โปรดเมตตาน้องแมวน้อยๆตัวนี้ด้วยนะคะ ได้ได้ไปพบคุณหมอในวันที่เก้าด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลรักษากันไปอีกหนึ่งชีวิตนะคะ ถ้าไม่ได้ไปพบหมอ แม่วาก็ไม่รู้ว่าน้องจะต้องทนทุกข์ทรมานอีกขนาดไหนนะคะ ถ้าได้อยู่กับพี่สาวทั้งสองท่าน เพราะว่าท่านก็ดูแลได้เท่าที่เขาดูแลนะคะ ก็ป้อนน้ำป้อนอาหาร ก็ใส่ยาน้องก็ได้รับการรักษาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้รับการรักษาแผลข้างในนะคะ ที่ยังมีหนองอยู่ แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาบีบฉี่ให้นะคะ น้องก็พยายามนะคะ แม่ว่านั่งตอนนี้ก็ต้องคอยอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ตรงตอนไหนว่างก็มานั่งเป็นเพื่อนนะคะ ดูพัฒนาการของเขาว่าจะมีแนวโน้มไปในทางไหนนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยไม่ได้เต็มร้อยก็ต้องคอยดูแลเป็นพิเศษหน่อยนึง เพราะว่าน้องเขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เต็มที่นะคะ สงสารนะคะ ตัวก็ยังเล็กนิดเดียวนะคะ ตัวยังไม่โตนะคะ ใช้สองขาหน้าในการดันนะคะ ดันค่อยๆทัดไป แต่ขาหลังนี้ไม่ยอมยืนนะคะ ไม่ยอมยืนแล้วก็ไม่ยอมเหยียดเลยนะคะ พาน้องออกมาเอ่ออยู่ในห้องชมวิวนะคะ น้องก็จะได้มองเห็นนู่นเห็นนี่บ้างนะคะ ไม่ได้เอาไว้ในห้องเอ็นดูนะคะ น้องไม่ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ไม่ทราบว่าเอ่อที่นิ่งๆนี่คือเขาเจ็บปวดหรือเปล่านะคะ แผลก็ต้องทำความสะอาดตามที่คุณหมอเขาแนะนำมานะคะ ก็ล้างแผลทำแผลใส่ยาให้น้อง แล้วก็ป้อนยาให้น้องในระหว่างก่อนที่ถึงวันคุณหมอนัดนะคะ ตอนนี้ก็ต้องกินยาไปก่อนคุณหมอให้ยามากินนะคะ แววตาน้องน่าสงสารนะคะ แม่วานั่งดูน้องแล้วก็สงสารมาก มากๆเลย แม่วา มองนั่งมองน้องแล้วก็ทำให้คิดถึงน้องมีบุญนะคะ น้องมีบุญ ตอนที่แม่วาเจอน้องมีบุญครั้งแรกน้องมีบุญก็เดินไม่ได้แบบนี้นะคะ น้องมีบุญก็ใช้ลากขาแล้วก็เดิน สองขาเหมือน น้องตัวนี้เลยนะคะ ทำให้คิดถึงน้องมีบุญในวันแรกที่แม่วาเจอน้องมีบุญเลย แม่วาก็ทำกายภาพขาให้กับน้องมีบุญนะคะ จนน้องมีบุญกลับมาเดินได้นะคะ แม่วาก็ภาวนานะคะ ขอให้น้องแมวตัวนี้โชคดีเหมือนกับน้องมีบุญนะคะ ได้กลับมาได้เดินได้สี่ขาเหมือนปกติ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ในวันที่เก้านี้นะคะ วันที่เก้านี้ที่คุณหมอนัดนะคะ นัดดูอาการต่อเนื่อง แม่วาก็ต้องกราบขอความเมตตานะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน ก็ด้วยโปรดนะคะ ช่วยกันนะคะ ต่อแข้งต่อขาให้กับน้อง ให้ได้กลับมาเดินได้สี่ขาอีกครั้งนะคะ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันเป็น ขาหลังให้กับน้องนะคะ มาช่วยกันต่อขาให้น้อง ก็เรามาช่วยกันเท่าที่เราจะช่วยกันได้ ทำให้เต็มความสามารถของเรา ทำให้เต็มที่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ถ้าน้องยังมีบุญมีวาสนาก็ขอให้น้องกลับมาเดินได้ปกติ ถ้าน้อง เดินไม่ได้นะคะ เราก็ถือว่าเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะให้น้องได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ แม่วาก็ขอนะคะ ขอความเมตตาอีกสักครั้งให้กับชีวิตน้อยๆนี้นะคะ นี่นะคะ หลับ เดินพยายามจะเดินนะคะ เดินไปเดินมาก็เดินไม่ไหว ก็ล้มตัวลงนอน แม่วาก็ได้แต่นั่งมองด้วยความเวทนานะคะ ชีวิตน้อยๆ ตัวก็เล็กนิดเดียวนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้กับมิ้วน้อยตัวนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ